สวัสดีครับ ผมนาย Rapeepat Verse เพชร วันนี้จะมาส่งงานอาจารย์ปิยะภูมิภักดิ์ รายวิชาเทคนิคการอินเทอร์เฟซ ไปชมกันเลยครับ อ่านะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม ยู เอ โฟ ของ เอ็ม ห้า Stack ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม ควบคุมเซอร์โวนะครับ คือการควบคุมการหมุน encoder ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ควบคุมการหมุนของ เซอร์โวนะครับ เรามาดูการทดลองกันเลยนะครับ นะครับ มาดูที่บอร์ดเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุม เซอร์โวนะครับ โดยควบคุมโดยการหมุนของ encoder นะครับ นี่ครับ พอเราหมุนขึ้น encoder ก็จะหมุนขึ้นตามองศา ที่เราตั้งไว้นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าหมุนสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ มันก็จะสุดแค่นั้นนะครับ แล้วก็จะมีเสียงร้องว่าสุดแล้วนะครับ ดังตีด อ่า นี่นะครับ หมุนลงสุดก็เป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ จะถึงศูนย์แล้วนะครับ อ่าครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ